เอาละฮะตามที่บอกนะครับว่าแฟรงค์เนี่ยสามารถที่จะเล่นสเก็ตบอร์ดได้ตอนนี้แฟรงค์ก็ได้เตรียมตัวเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ ใช่ดูสิ
คุณผู้ชมอาจจะสงสัยว่าเราได้จับแฟรงค์ไปอยู่บนนี้หรือเปล่าผมจะบอกว่าไม่ใช่นะฮะ
อืม ใช่เขากระโดดขึ้นเองนะ
เมื่อกี้กระโดดขึ้นไปเองนะครับนะฮะเพราะฉะนั้นเราลองเลยไหมล่ะ
เออลองเลยไหม
ลองเลย
ต้องผมต้องทำยังไง
ให้เขาลงคุณหมอให้เขาลงก่อน
เดี๋ยวให้เขาลง
เออทำยังไงทำ
แฟงลงหน่อยนะ
เน่ไหว้หมาแล้วไหว้หมาแล้วหนึ่ง
โอ้ โห โหต้องต้องขอร้องเหรอ
ขอลองแฟงลงหน่อย
เฮ้ยแฟรงค์
แฟง
แฟรงค์
เดี๋ยวขนมก่อนต้องมีขนม
โอ
อ่ะแฟงล้งมาก่อน
อ่ะแฟรงค์ลงกัน
อ่าอ่าอ่า
พร้อมนะหนึ่งสองสามไปเร็วขึ้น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 
ไปแล้วไปแล้ว เฮ้ย
แล้วก็ไปชนรถเลยไปชนรถเลย
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเจ๋ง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 
เฮ้ยนี่แล้วไม่น่าเชื่อนะเขาจะกลับแบบนี้เลยนะแบบอย่างเงี้ย
ไม่ไม่
ใจเย็น
อย่างนี้เลยอ่ะ
ไม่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 
ใจเย็นนั่นนั่นนั่นน่าจะเป็นที่ก๊อฟเอ
ไม่ได้
เราใจร้อนเนี่ย
อ
เฮ้ยสุดยอด
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเจ๋งอ่ะ
แบงค์หมุนได้ไหมหมุนได้ไหม
เอาเอาให้กลับไปทางนี้ได้ไหมให้กลับไปทางนี้ได้ไหม
หมุนยังไงอ่ะ
เหยียบเหยียบเหยียบ
เหยียบเอาเอาพี่จะเหยียบดิ
เอาเอากลับไปทางนี้ได้ไหม
อ่ะเดี๋ยวแฟงไปแฟงไป
ไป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 เอ้ยเฮ้ย
เอ อ
เฮ้ย
เฮ้ย
อ่ะเข็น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 
อ๋อไม่น่าเชื่อเขาถอยหลังก็ได้
เฮ้ยเก่งว่ะ
เออ
เฮ้ยเฮ้ยถอยหลังได้ด้วย
เฮ้ยเฮ้ยถอยหลังได้ด้วย นั่นพี่หนูเล็กถอย
เฮ้ย เฮ้ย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 
แฟรงค์รอดูรอดูแฟรงค์จะทำยังไงรอดูรอดู
เฮ้ย ความความความ
เอ อ พี่พี่ก๊อฟถ่ายไปถ่ายไปถ่ายไป
ผมวิ่ง ผมวิ่งไปเร็วๆได้ไหมถ่ายไปแล้ว
ถ่ายไปเลยเนี่ยแฟงขึ้น
แฟรงค์
หนึ่งสองสาม
แฟรงค์
แฟงขึ้นเร็วขึ้นเร็ว
ไปไปเร็ว
แฟรงค์แฟรงค์
ขึ้นเร็วขึ้นเร็วขึ้น
เร็วเร็ว
แฟรงค์
เร็วเร็วเร็วขึ้นเร็ว
เฮ้ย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 
Oh no. Oh no. Oh no, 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 no.
โอ้ลูกลูกพ่อขอโทษ
เออพี่หมอเจี๊ยบคะหนูไม่เกี่ยวนะคะคนนี้ค่ะ
พ่อพ่อขอโทษมันเร็วไปเหรอลูกผมอยากให้มันนี่มาลองเล่นได้ไหม
เออได้
ได้
แฟรงค์ก็ห่วงป่ะ
เอาเลย ไม่ห่วง
หนูว่าปกติจะอยู่นิ่งๆไงลูกใช่ไหมหนูต้องเล่นได้รู้ป่ะนะอ่ะลองไหมลองไหม
ดูลิ้นดิเบลบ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 
อ่ะลองดูลองดู
อ่ะลอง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 เข็นไปก่อนนะหนึ่งสองสามไป
เออ
เฮ้ยได้อยู่
เฮ้ยยืนได้ไหม
ได้ยืนได้
ถ้ายืนได้นี่ถือว่าเล่นได้เนาะเฮ้ยเฮ้ยหมุนตัวได้ด้วย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
หมุนได้ด้วย
เฮ้ยไม่ธรรมดา
เฮ้ย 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 ตกใจ เฮ้ยเอาใหม่ลูกเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
ถอยมาถอยมา
อ่าเดี๋ยวหมุนตัวโชว์นะหนึ่งตัว
เฮ้ย
หนึ่งสอง
อ้าว ไม่ชอบไม่ชอบให้แม่ให้พ่อมาทำ
ไปไปเลยอ่ะไปไปกระโดดขึ้น
คืออะไรลูก
กระโดดขึ้นไป
คืออะไรอะไรอะ
เฮ้ยหนูเล็กก็ยืนแล้วลองเรียกให้แฟรงค์ตามขึ้นไป
ลำบากนะ
ไม่ได้
ไม่เราเล่นไปอ่ะ
หุย
เราเล่นเป็นเปล่า
แฟรงค์อยากขี้อวดเกินดิวะ ขี้อวดเกินไปแล้วเนี่ย
เดี๋ยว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 
ไม่ใช่คือแบบเราก็เล่นไม่ได้ไงแฟรงค์
ไม่ใช่
เริ่มไม่น่ารักแล้วอะ
โอ๊ย
โธ่ต่อหน้าต่อตาแบบว่ากูกูกูได้อย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
จะไปทะเลาะทำไมอ่ะ
ไม่ชอบ
อ่ะงั้นถือว่าคุณเจี๊ยบทำสำเร็
น่ารักมากน่ารักมากเลยอ่ะ
จ คุณเจี๊ยบบอกว่าแฟรงค์เนี่ยชอบนั่งรถกอล์ฟมากๆ คือกระโดดขึ้นไปเองหรือเปล่าหรือยังไง
ก็คือเนี่ยขึ้นปุ๊บเดี๋ยวกระโดดเลย
อ๋อเหรอแสดงชอบเที่ยว
ใช่
ส่วนมากพี่จะพาเขาไปไหนอะคะ
ชอบเที่ยวชอบเที่ยว ดูวิว
ธรรมชาติ
ชมวิวแล้วก็ไปทะเลสาบใหญ่เขาชอบไปว่ายน้ำที่นั่น
อืม
เฮ้ยจริงเปล่า
จริง
งั้นเดี๋ยวลองดูครับลองดูว่าน้องแฟรงค์จะกระโดดขึ้นรถกอล์ฟหรือเปล่าครับไป
อ่า
อืม
เลย
ไปค่ะ
ตอนนี้นะฮะรถกอล์ฟมารอเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
เดี๋ยวเราจะไม่เรียกเขานะ
อืม
จะให้เจี๊ยบได้ขึ้นไป
ได้
อืม
แล้วดูว่าเขากระโดดตามไปหรือเปล่า
ได้เลย
ส่วนเราสองคนวิ่งวิ่ง
เป็นไง อ่ะเดี๋ยว
วิ่งตามรถนะ
ข้างหลังเขาก็มีที่นั่ง
เอาเหรอ
โอ้โห จิตใจทำด้วยอะไร
เอาเก็บ พร้อมไหมครับ
พร้อมค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วเริ่มได้ฮะ
โอเค
ไปค่ะ
ไปเลย
ดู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 อาการดูอาการดูอาการ
อืมอืมอืม
ปุ๊บปุ๊บเฮ้ยเอาไงวะ
แม่ไม่ชวนด้วยแม่ไม่ชวน
เออแม่ไม่ชวนด้วยเฮ้ย
แม่ไม่ชวนด้วย
ไปไหม ขึ้นมา
ชวนแล้วชวนแล้ว
เร็วขึ้นมา
ชวนแล้ว
วนมา
ไปเว้ย
เออแฟงขึ้นมานั่ง
เฮ้ย
เฮ้ยไปเว้ย
นี่ขึ้นมา แฟงขึ้นมา
เฮ้ย
ขึ้นมานี่เออ
เฮ้ย
เฮ้
อุ้ยแสดงไปบ่อย
ย
ไปบ่อย
นะ ไปเกือบทุกวันเลยไหม
ไปทุกวันต้องไปทุกวัน
แล้วปกติไปแค่ตัวเดียวหรือสอง
อ๋อ
สองตัวตีกันเกือบตายทุกวัน
ตัวคะ อืม
ทำไมอ่ะ
เอาแล้ว
จะแย่งที่นั่งกัน
เอาไปไปเราลองออกเดินทางซิดูซิเขาจะกระโดดหนีไหม
ไป
ไป
ไปขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป
ต่อดีๆนะจ๊ะ
ไปแล้วจ้า
จ้า
เออไปแฟงชอบ
ไปเลยครับอ่ะตอนนี้กล้องยังถ่ายอยู่นะฮะ
โอ้ แต่อยู่ที่ไหน
เออ
กล้องยังถ่ายอยู่นะครับ
อยากเขี่ยแล้วจะเขี่ยทำไมเนี่ย
เอาก็มันคัน
อ่าลงเนินนะคร
เออคัรับผม
บไป บ้านแล้วพี่แฟ
นี่คือไม่ใช่นั่งนะนอนเลยนะเนี่ย
ง เออนอน
เออ
นอนเลยอะ
ประสบการณ์ตกรถกอล์ฟประมาณสองรอบแล้วกลัวอะไร
เอาเหรอ
ตกด้วยเหรอ
ตีกันไงตีกับน้องทะเลาะกันล่วงรถ
อ๋อ
ถึงแล้วนะถึงแล้ว
ถึงแล้วไปแล้ว
เที่ยวแค่นี้แหละ
ไม่ไปไหนแล้ว
เออไม่ได้ไปหรอกทะเลสาบวันนี้เพิ่งว่ายน้ำ
ไม่ได้ไป
มาเร็ว ไปเถอะ
ไม่ได้ไปว่ายน้ำแล้ว
ไปเถอะหน้า
โหเซ็งว่ะกูสะอยากเล่นน้ำ
<laughs> มีภาคเป็นหมาด้วยเว้ย
โทษนะอันนี้อันนี้แฟรงค์หรือกุมาร เอาภารกิจนี้ทำสำเร็
เย้
จ
เก่งจริงๆ
ถ้าเกิดมีเวลาเยอะเราจะพาไปทะเลไปเล่นน้ำที่ทะเลกันเอา
อืม
ซัพบอร์ดไปพายอย่างเงี้ยแฟนก็คือสมมติขึ้นมานะมันทำอย่างนี้ได้วู้อย่างเงี้ยนึกออกปะ
เอ้
อืม
เหมือนเหมือนพอขึ้นมาก็คือไม่ให้คลื่นซัดแต่
ย
อืม
กะเพราคือทั้งใส่ชูชีพอะไรก็แล้วน้ำเข้าเป็นปอดบวมล่าสุดนี่คือเกือบตาย